ไอ้ยาลาคา แลท่าไตงามปนี ไม่รู้ที่ทำปรือดีอยากบอกพี่รักน้องอย่างแรง จังหูน้องเออเป็นแฟนเธอไม่เพลอนายแนง ข้าวข้าวผมยาวปากแดงรอยอย่างแรพี่แรงจริงๆไอ้ยาลาคาแลท่าไตงามปนนี้ไม่รู้ที่ทำปรือดีเป็นแฟนพี่ไม่พันแลใคร เดียนแล้วน้องเฮอลงรักเธอนัดแน่นข้างใน ราราฝ่าไม่เป็นใจ วันนี้มีใครให้คอยกังวล ชาติแม่เอ่ยงาย เสียดายไม้งามเมื่อยามฝันบิน อึดงันกลัดน้องมีเสาของแล้วยังจนติดดิน ไม่ห่างมาเอาเรือบินรักปานเกลืองกินแค่ฟันดองเปล่าเปล่า ไอ้ยาลาคา แลตาไปงามปันนี้ ไม่รู้ที่ทำปรือดีเป็นแฟนพี่ไม่มีมนมอง ราซาน้องเออเพียงแรกเจอลงไล่ไม่ปองชอกช้ำตำได้แค่มองอยากคู่ไอ้ของรักน้องจริงจริง ชาติแม่เอ่ยงาย เสียดายไม้งามเมื่อย มฝันดิน อึดงันกลัดน้องมีเสากองแล้วยังชนติดดิน ไม่ห่างเมาเรือบินรักปานกลืนกินแอบฟันดองเปล่าเปล่า ไอ้ยาลาคา แลตาใจงามพันนี้ ไม่รู้ที่ทำปรือดีเป็นแฟนพี่ไม่มีมนมอง ราซาน้องเออเพียงแรกเจอลงไล่ไม้ปองชอกช้ำทำได้แค่มองอยากกูไอ้คงรักน้องจริงจริง
โอ้สวัสดีครับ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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> พี่น้องครับนี่คือวง
กัลปังหาครับผม
อ๋อ <laughs> กัลปังหานะครับ เจ้าของเสียงเพลง เพลงนี้ใช้เพลงอะไร
ยาละกะครับยาละกะอยู่ใน
ไอ้ยันลังกะนะครับกี่ปีแล้วกับเพลงนี้ครับผม
เพลงนี้ตั้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ
อ๋อปีสี่เก้า
อยู่ในบั้มคนหน้าแปลกครับ
คนนาแปลกนะครับอย่าใจใครหน่อยไหม
กับอยู่ในอัลบั้มเดียวครับผม
อยู่ในอัลบั้มเดียวกันครับอย่าใจใครหน่อย
ครับผม
นะครับผมพี่น้องครับนี่คือศิลปินวงกัลปังห้าซึ่งวันนี้มา โขกับนันท์ เรือใบแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่น้องได้พบกับวงกัลปังหากันไปก่อนนะครับคุณคิดใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับเริ่ม คนจากวันไหนครับผม ครับ อ๋ออยู่คนกันนุ่นอยู่เลน้อย <laughs> นะครับทักทายพี่น้องทางเลน้อยทางไหนตะกี้
ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวพัทลุงเลยก็ ตุกจังหวัดของปากใต้หรือว่าตุกประเทศนะครับที่ตัวประเทศที่ดูนะครับ
ตัวประเทศ
ก็พี่น้องชาวคนกันนุ่นพัทลุงเลน้อยนะครับ
กับ กับ
เลมโดดเลยนะแก่ๆ ครับผม
พี่น้องแลกกันอยู่มากแล้วกับพี่น้องตัวภาคใต้และก็พี่น้องทั่วประเทศไทยที่ได้เปิดใจรับโมเราจองกีปาท่าทีวีเพื่อที่จะได้รวมมงเพื่อให้โมเราได้เผยแผ่ความสามารถในนิยามความหมายของจิตวิญญาณแห่งความเป็นลูกภาคใต้ร่วมกันนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้พบกับเสียงเพลงจากกัลปังหาต่อเนื่องกันไปเดี๋ยวคอยพูดคุยกันในอีกเบรกหน้ากันยังคุยกันอยู่ได้สักพักกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อเป็นการต่อเนื่องของอารมณ์ให้พี่น้องได้
ครับผม
ในเบรกนี้ให้พี่น้องได้พบกับเสียงเพลงของกัลปังหาทาง ทางเบรกเลยนะครับอีกสักสี่บทเพลงแล้วกัน
ครับผม
นะครับเป็นเพลงอะไรมั้งครับผม
จะมีจะมีจุดที่ซ่องนกซ่องกวาปลาซ่องน้ำนะครับแล้วก็
อ๋อนะครับผม
จะมีจุดไม่จะออกเลยเดี๋ยวนี้กับเสียลักและเวอร์ครับ
เสียลักเลยเว้ย
เสียลักอย่างเดียว
อ๋อครับผม
ครับ
ครับก็เป็นบทเพลงเก่าเสียอีกสองบทเพลงนะครับบทเพลงไม่อีกสองบทเพลงสองบทเพลง
อีกสาม เพลงเก่าอีกสามครับเพลงใหม่อีกหนึ่งนะครับครับผม
อ๋ออ๋อครับผมครับผมพบกับกัลปังหาบรรเลงให้พี่น้องได้พบกันต่อไปเลยนะครับผมเรียนเชิญครับ
ครับ อีกกี่ครั้งที่ต้องฟังเหตุผลกับคนที่มีสองใจ รักอยู่กับพี่เจอเขาก็หวั่นไหวจะเอายังไงเนาะคุณ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เมื่อเธอมีหลายใจพี่ชายเหมือนโดนหักหลัง เมื่อเป็นนกสองฟ้าเมื่อเป็นปลาสองน้ำพี่ชายก็ช้ำอยู่อย่างนี้ ฝืนใจยังคงรักเธอ ยอมเจ็บช้ำทุกครั้งที่ผ่านมา แต่วันนี้พี่ชายก็ถามเธอสักครั้ง นกสองฟ้าปลาสองน้ำพี่อยากถามว่ารักพี่เช่นไร รักจริงๆหรือว่ามีสองใจบอกหน่อยได้ไหมให้เคลียร์ใจไปเลยนกสองฟ้าปลาสองน้ำคือนิยามของคนหลายใจ รักอยู่กับพี่ก็แค่หัวเช้าพอหัวกำลาน้องสาวก็เปลี่ยนใจ กลับมาแลงขาดหายเก้าใจ คนอย่างพี่พูดง่ายเสมอบอกตามตรงพี่ยังคงรักเธอขอเพียงแต่เธอใจเดียวได้ไหม ฝืนใจยังคงรักเธอ ยอมเจ็บช้ำทุกครั้งที่ผ่านมา แต่วันนี้พี่ชายก็ถามเธอสักครั้ง นกสองว่าปลาสองน้ำพี่อยากถาม ว่ารักพี่เช่นไร รักจริงๆหรือว่ามีสองใจบอกหน่อยได้ไหมไอ้เคลียร์ใจไปเลยนกสองฟ้า ปลาสองน้ำคือนิยามของคนหลายใจ รักอยู่กับพี่ก็แก่หัวเช้าปอหัวคำลาวน้องสาวก็เปลี่ยนใจ นกสองฟ้า ปลาสองน้ำพี่อยากถามว่ารักพี่เช่นไรรักจริงๆหรือว่ามีสองใจบอกหน่อยได้ไหมไอ้เคลียร์ใจไปเลยนกสองฟ้า ปลาสองน้ำคือนิยามของคนหลายใจ รักอยู่กับพี่ก็แค่หัวเช้าพอหัวกำลาวน้องสาวก็เปลี่ยนใจ เอาอะไรครับนกสองขวาปลาสองน้ำอยู่ในอัลบั้มจุดติซองนะครับ เอาเดี๋ยวฟังพวกนั้นจุดเก่าสักเพลงนะครับเป็นชื่ออัลบั้มเหมือนกันครับ คนหน้าแปลกนะครับเพลงนี้นะครับ ไม่ใช่คนแปลกหน้าคนหน้าแปลกนะครับ แม่น้องเคยสั่งว่านังข้างคนหน้าแปลกพี่อยากที่แบกเอาความหน้าแปลกไปโยนทุ่มเล ปอบน้องเมื่อใดน้องยังว่าพี่อยู่เหมือนเค ขี้ออกตั้งเพที่จริงแล้วเกมันอยู่เหมือนพี่ พูดถึงความหล่อคงไม่พอแกล้งใครไม่ได้หน้าตาพอง่ายก็ไม่ได้ไกลดารงดารา แต่เรื่องหัวใจ ยืนยันได้ว่ามันมีค่าเอารักแต่นำนาไอ้ฝ่าผ้าตาของน้อง ข้อไม่โทษเอเกแต่จริงใจ ขอรอไอ้ใคร เขาจะเข้าใจบ้างเธอจะไม่เจอกับความอ้างว้างเอาใจบางๆมาสอบออกคนหน้าแปลกแม่น้องเคยสั่งว่าอำนังกลางคนหน้าแปลกถึงปีที่แปลกมันก็แปลกแค่ตรงใบหน้า ข้างในพองแผ้วว่าแววมันดวงฉันทราลองแลสักตาให้โอกาสกับคนหน้าแปลก ข้อไม่โทงเอแค่แต่ชิงชัยก็รอไอ้ใคร เขาจะเข้าใจบ้าง เธอจะไม่เจอกับความห่างว่างเอาใจบางๆมาสอบออกคนหน้าแปลกแม่น้องเคยสั่งว่าอำนังกลางคนหน้าแปลกถึงปีที่แปลกมันก็แปลกแค่ตรงใบหน้า ข้างในปองแผ้วว่าแววมันดวงจันทรา ลองแลสักตาให้โอกาสกับคนหน้าแปลก ข้อไม่โทงเอแค่แต่จริงใจ ก็รอไอ้ใคร เขาจะเข้าใจบ้างเธอจะไม่เจอกับความห่างว่างเอาใจบางๆมาสอบออกคนหน้าแปลก พ่อไม่โทงเอแค่แต่ชิงใจ ก็รอไอ้ใคร เขาจะเข้าใจบ้าง เธอจะไม่เจอกับความห่างว่างเอาใจบางๆมาสอบออกคนหน้าแปลก แม่น้องเคยสั่งว่าอำนังกลางคนหน้าแปลกถึงปีที่แปลกมันก็แปลกแค่ตรงใบหน้า ข้างในปองแผ้วว่าแววมันดวงสันทราลองแลสักตาให้โอกาสกับคนหน้าแปลก ข้างในพองแผ้วว่าแววมันดวงจันทรา ลองแลสักตาให้โอกาสกับคนหน้าแปลก